Spend twenty-four hours, I need more
ใกล้ทะเลเลือกหลังคาแบบไหน สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูหน้างานหลังคาที่ชุดเดิมเนี่ยเป็นงานหลังคาเมทัลชีทนะคะ คือทางลูกค้าเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของหลังคาเก่าที่เป็นเมทัลชีทแล้วมันเกิดการเสื่อมสภาพอะค่ะจากสนิมที่กัดกินเนื่องจากว่าอยู่ใกล้ทะเลอะค่ะ แล้วก็เลยทำให้เกิดปัญหาการรั่วซึมของหลังคานะคะ คือรั่วทั้งหลังเลยอะค่ะ คราวนี้ก็เป็นความเร่งด่วนที่จะต้องเข้ามาแก้ไขงานให้ลูกค้า เราก็ได้ทำการแนะนำลูกค้าเลือกหลังคา สมาร์ทรูฟ เพื่อที่จะแก้ปัญหา เพราะว่าตัววิลล่าตัวนี้ค่ะอยู่ใกล้ทะเล การเลือกใช้หลังคา สมาร์ทรูฟ เนี่ยมีข้อดีหลักๆเลยก็คือในเรื่องของที่แผ่นเนี่ยเป็นแผ่นคุณภาพ เอ พี วี ซี นะคะ ก็จะไม่เกิดสนิม เพราะว่าไม่ได้ทำมาจากวัสดุที่เป็นแผ่นเหล็กนะคะ แล้วในเรื่องของการเก็บเสียง เพราะว่าตัววิลล่าเนี่ยจะต้องให้คนเนี่ยเข้ามาพัก เพราะฉะนั้นเวลาที่ฝนตกเนี่ยค่ะ ถ้าใช้เมทัลชีทก็จะเสียงดัง แต่ตัววิลล่าตัวนี้ก็คือเลือกใช้แผ่น สมาร์ทรูฟ ก็ทำให้เสียงเนี่ยมันเงียบนะคะ เวลาที่ฝนตก แล้วก็ปัญหาในเรื่องของการรั่วซึมเนี่ย เราก็ใช้ตัวชุดอุปกรณ์ฝาครอบสกรูเรียบร้อยนะคะ คือมันจะมีตัวหมวกสำหรับคลุมหลังจากเรายิงสกรูอีกทีหนึ่ง ก็จะป้องกันปัญหาการรั่วซึมได้ดี แล้วเราก็เสริมเหล็กตัวแปะรับแผ่นนะคะ ให้มีความแข็งแรง แล้วก็ให้ให้มีความมั่นคง เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลนะคะ เวลาที่เกิดปัญหาบางทีฝนตกแรง หรือมีพายุเข้า หรือมี มี มีแบบมรสุมอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะป้องกันในเรื่องของหลังคาที่ ที่ถ้าไม่แข็งแรงเนี่ย มันอาจจะหลุดออกได้นะคะ ตัวนี้ก็จะหมดปัญหาและทำออกมาเนี่ยงานก็จะแข็งแรงแล้วก็เรียบร้อยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจในเรื่องของแผ่นหลังคาคุณภาพสำหรับที่จะทำบ้านหรืออาคารหรือรีสอร์ทนะคะหน้าทะเลเนี่ย ตัวแผ่นหลังคา สมาร์ทรูฟ เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าตรงนี้ได้ดีนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อร้านแพรวได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ห้า หนึ่ง ศูนย์ สวัสดีค่ะ
Like me, sundown when I come through. I need a girl like you, and a girl like you love fun, yeah, me too. I want when I come through. I need a girl like you, yeah, yeah. Oh, oh, yeah, yeah, yeah. Girl, yeah, yeah, yeah.